หลายคนที่มีชีวิตแบบหาเช้ากินข้าแม้เขาจะไม่ร่ำรวยอะไรแต่เวลาเห็นคนขอทานเห็นหมาแมวจรจัดที่กำลังอดอยากเขาก็สละเงินส่วนตัวที่มีน้อยนิดซื้อข้าวให้ขอทานซื้ออาหารให้หมาแมวที่กำลังอดอยากเหล่านั้นได้บางคนแม้จะรวยทรัพมาก แต่พอเจอขอทานมาขอเงินแม้แต่เงินบาทเดียวเขาก็ยังสละให้ไม่ได้แถมไปตำหนิติเตียนเขาอีกคนรวยจริงเขาไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขใน,นบัญชีหรอกเขาวัดกันที่กําลังใจต่างหากละ่ะคนรวยทรัพย์แต่ใจจนจนระวังจะได้เป็นแค่เศรษฐีในเมืองคนแต่จะเป็นคนจนในเมืองผีนะ